สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาที่ไหนกันครับ
วันนี้เราจะมาที่ร้านมะกัน
มะกัน โน่นไปร้านอะไรครับ
เป็นร้านอะไรอ่ะ เป็นร้านขายอาหารเช้า
อืม
แล้วก็มีอาหารเช้าเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เป็นร้านขึ้นชื่อของจังหวัดเลย
ไปไปกันเถอะ ไปเดินไป
ไป ไปก่อนดิ
เดินไปก่อนเลย
ไม่กล้าเดินไปก่อน
เฮ้ยมีอันนั้นด้วยมีไข่กระทะด้วยเธอ
เออเอาสิ เขาก็อยาก
สั่งไข่กระทะไหม
กินอยากกินอยู่อยากกินขนมปังด้วย
เออเออเอาขนมปังไข่กระทะขึ้นไปสั่งเขาก่อน
สั่งหรือว่าหาที่นั่งก่อนคะ
หาที่นั่งก่อนก็ได้ค่ะ นั่งก่อนนะคะ
โอ้ยน่าทานมากเลย โอ้ยมีนี่ด้วย
นั่งไหนนั่งนี่ไหม
เอานั่งที่ไหนก็ได้
มันลม
นั่งนั่งเล็กๆตรงนู้นดีกว่าไป ไปหรืออยากนั่งตรงนี้
จะได้กินแล้ว
รับอะไรบ้างครับ
อ่าพี่เอาเป็นอะไรนะไข่กระทะ
อ๋อฮะ
ไข่กระทะสองครับแล้วก็ขนมปังเขาเรียกขนมปังอะไรครับ
เอ่อก็ขนมปังใส่ไส้ตามปกติขนมปังยวน
โอเค
ครับขนมปังยวนสองครับผม
ครับผม
มีน้ำอะไรไหมมีมีน้ำชาเสิร์ฟน้ำชาไหมครับหรือเป็นยังไงครับ
น้ำชาร้อนได้อยู่ครับ
เอาเป็นชาร้อนสองเนาะ
อืม
ชาร้อนสองครับผม
ได้ครับผม
ครับขอบคุณครับ
อยากกินอันนั้นอีก
อยากกินอะไรอีก
อยากกินข้าวเหลาข้าวเปล่าอีก
อยากกินข้าวเหลาข้าวเปล่าอีกโอ้ยตัวเล็กแค่นี้กินข้าวเหลาข้าวเปล่าอะไรเยอะขนาดนั้น
ก็หิวเนาะ
หิวมากขนาดนั้นเลย
มากเลย ได้ได้ใช้แล้วนะ
ไหนใช่อะไร
ใช้ตุ๊กตาน้อยที่ซื้อจากเชียงคานเมื่อคืน
อืม แล้วได้อะไรอีกได้อะไรอีก โอ้ใส่นี่อีก
ใช้ยาดม
<laughs>
ดมให้ดูด้วย
นี่ เราจะเซลฟี่ได้แล้วเดี๋ยวต่อไป
เซลฟี่ยังไงอ่ะ
เซลฟี่ไงเซลฟี่ เซลฟี่ <laughs> เซลฟี่
เก็บเงินได้ยินแล้วเก็บเงินนี่ได้ยินสัดเลยมา
ชืบ
ร้อยยี่สิบ
ดูนะครับเขาก็จะมีเครื่องปรุง แต่ว่าเราก็คงจะไม่ได้ปรุงหรอก บรรยากาศของร้านนะครับ เป็นร้านช่วงนี้ขนาด สิบโมงครึ่งแล้วนะครับ คนยังเยอะอยู่เลย สถานที่มานะครับ อยู่ตรงวงเวียนนะครับผม วงเวียนเสร็จปุ๊บเลี้ยวเข้ามาทางฝั่งที่เป็น Honda นะครับ ขายมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บ ตรงมาสักประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ถึงซอยเลี้ยวซ้ายนะครับ วิ่งเข้ามาอีกแค่ประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็ถึงร้านแล้ว
เอาน้ำเปล่าอ่ะ น้ำเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟน้ำชาเขาเดี๋ยวเขาเอาน้ำชามาให้ ดูเศษซากแห่งความอร่อยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเศษซากแห่งความอร่อย ดูเศษซากแห่งความอร่อย เต็มเลยเศษซากแห่งความอร่อย อันนี้กำลังรอคอยคนเขานั่นมาส่งครับ น่าทานมาก หญิงแต้วเล่นอะไรครับหญิงแต้ว
ตอนนี้กำลังหิวโซค่ะ
วันนี้มีทริปจะไปเที่ยวไหน จะไปเที่ยวไหนวันนี้
จะไปเที่ยวภูเรือค่ะ
จะไปเที่ยวภูเรือ
ใช่ค่ะ
อืม
จะไปดูทุ่งดอกดาวเรือง จะไปจิบกาแฟอยู่ที่ ที่อะไรอ่ะ ที่ปันดาวค่ะ
ปันดาวโอ้คาเฟ่เดอะปันดาวด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็จะไปที่
อืม
ไปไหว้พระขอพรค่ะ
นะคะขอพรทริปคุณเยอะเนาะทริปคุณเยอะมากเลยเนาะ
โอ้ยไข่ไข่ไข่
ได้เราต้อง
เกือบไข่ต้ม
แอบไปดูก่อนครับไปดู
ยังไงชิเป็น
เราไปดูเมนูกันก่อน เมนูกันก่อน เมนูของร้านเขามีราคาเท่าไหร่บ้าง ไปดูเมนู ไปนะครับ เมนู มะกันนะครับ เปิด หกโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ เบอร์โทรเท่านี้นะครับ ก็เราเลือกโมงห้าสิบ ค่าสวยห้าบาทนะครับ ขนมปัง กาแฟร้อน ไมโลร้อนเย็น ชาเย็น ชามะนาวนะครับ อย่าลืมมาได้นะครับผม ที่จังหวัดเลยนะครับ ทำสดๆใหม่ๆเลย
ไปเที่ยวตอนนี้คนก็เยอะมากไปไหนก็ไปแย่งกินเนี่ยร้านเรา
มาแอบดูแม่ค้าทำกับข้าว
อาครับผม ของน้องสั่งไข่สองที่ใช่ไหม
ใช่ครับผมไข่สองที่ครับ แล้วก็ข้าว แล้วก็ขนมปังครับ
ครับ
เขาเรียกขนมปังอะไรครับ
แป้งจี่เขาเรียกอ่ะ
เขาเรียกแป้งจี่ใช่ไหมครับผม
ใช่ถ้าภาษาพื้นๆมันอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็เรียกขนมปังหมดแล้วอ่ะ
โอ้ครับ ข้างในใส่อะไรบ้างครับ แป้งจี่นะครับ
กุนเชียงหมูยอหมูสับอันเดียวกัน
เห็น อืม อันเดียวกันใช่ไหมครับ
ใส่เหมือนกัน ขนมปังก็ใส่แต่นี่
โอ้ครับ
ขนมปังก็ใส่แต่นี่
โอ้อบด้วยเหรอครับ
โอ้ยไม่อบไม่มันไม่อร่อย
โอ้ อบอบให้กรอบด้วย
เออ เออ
โอ้
เอาไป เนี่ยของพี่เขานี่แหละเอาไป ของ พี่รองเท้าแดงนี่แหละ
ไป <laughs> ครับไปแล้วไปแล้วตามไปกันตามไปกันตามไปกัน
ก็มีชา มีชาเย็นไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังกระทะร้อนนะครับ
ครับนี่ครับ
จับใต้
โอ้มาแล้ว ชายังไม่ได้เลยครับผม
ชารอแป๊บนึง
ชาร้อนครับ ไหนดูสิ เป็นไงมั่ง
ร้อน
โอ้โห
ร้อนอย่างที่เขาบอกจริง
ร้อนจริงๆอ่ะ ทำเสร็จใหม่ๆเลยอ่ะ โอ้ยน่าทานมากเลย นี่นะครับ อบมาด้วยโอ้โหร้อนจริงๆด้วย
ๆก็บอกมัน
ระวังร้อนนะระวังร้อน
กินแล้ว
ไหนโอ้โหไหนดูสิ
หิวข้าว
อืมโอ้โหน่าทานมาก เดี๋ยวคุณนายทานไปก่อนแล้วกัน คุณนายทานอย่างมีความสุขมาก <laughs> ขอบคุณครับมาแล้วนี่ชาชาชา ชาครับชาร้อนชาร้อน
ร้านไม่เย็น
หลบปะ ดูดูความอร่อยความฟินแล้วดูสิกินแล้ว เล่นนั่นไปด้วย เติมพลังก่อนครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปอีกไกล ตักโชว์สักสัก สักช้อนหน่อยตักมาโชว์กล้องสักช้อนหน่อยยื่นมา เอ้ยเอออุ้ยน่าทานมากเลย อืม สุดยอด
กินอันนี้ไหม
อืม
กินอันนี้ไหม
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ตักมาตักมา อืมอร่อยจริงๆ อืม ตั้งมาให้ทางนี้หน่อยสิ
นะ
ตั้งไว้ อืม ปรับตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหม นี่ครับ อืม สุดยอด อืม โดยเฉพาะอันนี้นะดูนะครับเนี่ย นี่นี่คือของสุดยอดเลย ราดอันนี้เข้าไปนิดนึง นี่ แล้วกินเลยครับ อืมกรอบมาก ได้ยินเสียงกัดไหม สุดยอดจริงๆ อืม โคตรคาร้อน อร่อยมาก อืม <laughs> ขออนุญาตนะครับอร่อยจริงๆ <laughs> อืมแป้งอ่ะ อืมนี่นี่อร่อย อืมอร่อยมาก
น้ำ
ใส่ใส่นี่ได้ อื้อหือ หมดภายในไม่กี่นาที สดชื่นมากครับ ทานนี้เข้าไปสดชื่นมาก ตัดกับ ตัดกับอาหารช่วงเช้าที่เป็นไข่กระทะกับ ขนมปังปิ้งดีมากเลย ไปดูคุณนายนะครับ คุณนายเขาทำอะไรอยู่
อืมใช่ อืม
ดูคุณนายครับ ขนาดคุณนายยังแบบอร่อย <laughs> ได้ยินเสียงกัดเสียงกรอบเข้าไปไหม มันเป็นเสียงแห่งความอร่อยแห่งความ โอ้โห มีจิ้ม มีจิ้ม กินไม่ห่วงสวยเลยนะ <laughs> กินไม่ห่วงสวยเลยนะ
ไม่มีสวยให้ห่วง
<laughs> ห่วงกินก่อนใช่ไหม
ค่ะ
ไป งั้นขอลาเพียงแค่นี้ก่อน ลากล้องไหนนิดนึง บ๊ายบายสิ
บาย
บ๊ายบาย